มาใส่ ในป่าอีกหม่องหนึ่งเนาะ เป็นขี้ปลาเขาดีครับพี่น้องนั่นน่ะ เหยื่อน่ะ มาลุ้นหลังนี้ครับผม โอ้ หลังนี้เป็นเขาดีอยู่ครับพี่น้อง โอ้ หลายเติบอยู่เว้ย เอ้า แปลกครับ หลังนี้เป็นเขาหลายครับผม กุ้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาใส่ตุ้มกุ้งไอ้เนาะครับเนาะ ดักมุ้งดักกุ้งเนาะพี่น้อง ดักกุ้งดักปลาครับผม เหยื่อของเฮาก็ปั้นมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับเหยื่อของเฮา จะเป็นห้ำผสมกับไอ้นั่นครับผม กาแฟ แล้วก็ผงชูรสเนาะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็กะปิครับ ส่วนผสมของเหยื่อเฮา ผมก็สิมาใส่มุ้งดักกุ้งนี่แหละครับผม นี่ เขาใส่มุ้งดักกุ้งครับมื้อนี้ เบิ่งหมายกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ในป่าครับผม พี่น้อง หมายของเฮาก็จะเป็นในป่าจั่งซี้เนาะ ครับพี่น้อง ในป่า เบิ่งครับ <laughs> หมาครับผม <laughs> มานำพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นหมายในป่าจั่งซี้เนาะครับ น้ำก็ออกใสๆ แบบนี้ เหยื่อของเฮาก็บอกไปแล้วครับผม มาลุ้นนำกันครับว่าเฮาสิได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ในหมายนี้ ไปครับ มุ้งดักกุ้งเฮาครับพี่น้อง มาครับ มา หลังแรกครับผม ก็สิใส่เลยเนาะครับ หลังแรกครับผม ครับพี่น้อง เฮาก็ใส่ไปแล้วเป็นหลังแรกเนาะ ผมใส่เป็นตัวอย่างเป็นหลังแรกแล้วครับผม ทั้งเบิดห้าหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามื้ออื่นเช้าเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้บ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปเฮาจะยาวครับผม สั้นๆ แต่มีคุณภาพครับ
สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้าครับ เฮาพามายามกุ้งเนาะครับเนาะ ตุ้มกุ้ง ตุ้มกุ้งยามที่เฮามาใส่ไว้มื้อวานนี่ครับพี่น้อง นี่ครับหลังแรก ใส่มุดน้ำไว้นี่ มีแนวเข้าเฮาบ่ครับ กุ้ง โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง หากบ่หลายครับผม มีอยู่ครับกุ้ง แต่ว่าหากบ่หลายเนาะ บ่หลายครับ บ่หลาย แนวหมุนปลามันมาใส่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เข้าอยู่ของบ่หลายครับหลังนี้ เก็บก่อนครับ ครับ ลุ้นนำกันหลังต่อไปครับ หลังนี้เข้าบ่หลายครับพี่น้อง น้อยๆ นึง โอ้ ครับหลังหนึ่ง มันลุ้นหลังนี้ครับ มีแนวเข้าให้เฮาบ่ครับพี่น้อง มีแนวเข้าบ่ โอ้ เต่าตัวบักใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เต่าเข้าบักใหญ่เลยครับ <laughs> นี่นะครับ เต่าตัวเบ้อเริ่มเลยครับผม โอ้โห ไอ้ที่เอาออกมันครับ เข้าไปได้จังไดครับพี่น้อง <laughs> ญาตเก็บกันครับ ลุ้นนำกันอีกครับ หลังที่สามครับผม โอ้ บ่เข้าครับเหยื่อนี่ สู้ขี้ปลาบ่ได้ครับผม โอ้ หลังนี้ก็เข้าอยู่ครับผม เห็นบ่ แต่ว่าก็เข้าบ่หลายครับผม สู้ขี้ปลาที่ผมเอามาใส่เห็นบ่ได้ครับพี่น้อง เหยื่อขี้ปลาครับ กุ้งแบบนี้มันต้องเบิ่งนำครับว่าหม่องใดมันเข้า เหยื่ออันใดมันเข้า เฮาจั่งไปใส่นะพี่น้องเนาะ สำหรับบ้านเฮาก็สิเข้าอยู่ครับ เหยื่อแบบนี้ แต่ว่าอันมาใส่บ่เข้าครับผม บ่เข้า เข้าน้อยๆ ครับ ใส่นอหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย จำหม่องบ่ได้แล้วครับ หาซอกกันครับ หลงหม่องครับผม โอ้ นี่ เห็นแล้วครับพี่น้องนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่เขาว่า โอ้ เต่าเข้าอีกแล้วครับผม เต่าเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วกุ้งกับเข้าอยู่คือกันครับผม เข้าอยู่ กุ้งกับเข้าอยู่ เก็บครับ โอ้ ลุ้นกันหลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ บ่หมานจักหลังครับผม เหยื่อบ่ถืก ถ้าเป็นเหยื่อขี้ปลาเนาะพี่น้อง ไม้แบบนี้มาใส่สิเข้าอยู่ครับ เหยื่อขี้ปลาครับผม ที่ผมเอามาใส่ในป่าอีกหม่องหนึ่งเนาะ เป็นขี้ปลาเข้าดีครับพี่น้อง นั่นน่ะ เหยื่อน่ะ มาลุ้นหลังนี้ครับผม โอ้ หลังนี้เป็นเข้าดีอยู่ครับพี่น้อง โอ้ หลายเติบอยู่ เว้ย เอ้า แปลกครับ หลังนี้เป็นเข้าหลายครับผม กุ้ง เอ๊ะ มาใส่บ่ถืกหม่องครับผม หลังนี้เข้าหลายครับผม พกโอโยเลยครับพี่น้อง มีแต่กุ้งนั่นน่ะ แต่กุ้งเลยครับ หลังนี้ พุ่น พกโอโยเลยครับผม อุ้ย อิหยังวะ แปลกครับผม สงสัยกุ้งบ่อยู่ทางพุ่นครับ ลงมาอยู่พี้ เข้าคือกันเป็นพกโอโยเลยครับพี่น้อง นั่น โอ้ ได้หลังสุดท้ายครับผม ได้แจ่วหลังสุดท้ายเลยครับ โอ้ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ครับผม สวรรค์บ่ ครับ ได้หลังสุดท้ายครับผม หลังเดียว โอ้ โอ้ มาสิบ่ได้ครับผม เอา หมานอยู่ครับ หลังสุดท้าย นี่ครับ ผลงานครับผม ของเช้านี้ครับ วันได้หน่อยๆ นี่ครับ ตุ้มหลังสุดท้ายครับผม พออยู่พอกินแล้วครับ ส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่ครับ มันตุ้มหลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ นึกว่าสิบ่เข้าครับผม ใส่บ่ถืกหม่องมันซื่อๆ ดอกครับ เข้าคือกันอยู่ครับเนี่ยนี่ ได้ผลครับผม ได้ผล ผลงาน โอ้ กุ้งสวรรค์ตัวกุ้งบ่ครับพี่น้อง มันจะตัวใหญ่ดิ ตัวบักใหญ่เลยครับผม ไก่ก็อยากกินเพราะไก่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> สวัสดีครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สิพาไปหากินแบบใดเนาะ ครับ เดี๋ยวพาลงทะเลครับผม คลิปหน้า